แซ่บปุยมุ้ย ปันปัน สุทัตตา สวมเดรสสั้น เผยผิวขาวใส เอฟซีบอกงานดีมาก แซ่บไม่แผ่วจริงๆ ปันปัน สุทัตตา จนทำเอาหนุ่มๆ หัวใจชุ่มไม่หยุดกันไปแล้ว ล่าสุดปล่อยภาพเซตใหม่ในชุดเดรสสีดำกระโปรงสั้น เผยหุ่นสวยผิวขาวเนียนตา พร้อมแคปชั่นว่าหักคะแนนหน่อยค่ะ ก่อนแฟนๆ เข้ามากดไลค์ไปแล้วกว่า 80,000 ครั้ง แถมคอมเมนต์รัวๆ ไม่หยุดเลยจ้า และนี่คือรายละเอียดข่าวที่เรานำมาอัปเดตให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?